ไม่เรา
พี่เดี๋ยว
เอาไม่เรา
เอาไมค์ลงไป
พร้อมไหมครับ
ดีนะมัน
กระบวนการขั้นตอน ตอนนี้เหลืออะไรอีกไหมฮะ
โอเคคือเดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้นะครับก็คือมาถึงตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยนะครับทางสภ.เมืองร้อยเอ็ดนะครับก็ได้มาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับคุณพริชชิวรักษ์นะครับว่ากระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา116จากการไปชุมนุมแล้วก็ปราศัยที่จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับพอแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จเนี่ยตามกฎหมายก็ถือว่าหมายจับเนี่ยนะครับได้สิ้นผลไปดังนั้นแล้วสภ.ร้อยเอ็ดก็จะไม่มีการอายัดตัวเพื่อที่จะเอาไปฝากขังต่อที่ศาลร้อยเอ็ดนะครับ ดังนั้นแล้วตอนนี้เท่าที่ทราบจากข่าวนะครับในส่วนของคุณพริศแล้วก็คุณรุ้งปนัสยาเนี่ยก็จะเหลือของคดีของสน.ชนะสงครามแล้วก็คดีของ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับสองคดีครับ
เรื่องการปล่อยตัวล่ะคะตกลงความชัดเจนยังไงคะ
ขั้นตอนการปล่อยตัวคืออย่างนี้นะครับก็เราได้ไปยื่นคำร้องขอปล่อยตัวนะครับตามคำสั่งของศาลอุทธรณ์โดยใช้ตำแหน่งเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จำนวน3ท่านศาลชั้นต้นท่านก็ได้อนุเคราะห์นะครับให้ใช้ตำแหน่งของอาจารย์ทั้ง3ท่านตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอนะครับหมายปล่อยจากศาลเพื่อนำตัวมาปล่อยที่นี่ครับ
ในส่วนของสองท้องที่ที่เรื่องอายัดตัวเนี่ยตอนนี้มีการประสานที่จะอายัดตัวเข้ามาหรือยังคะ
เท่าที่ทราบนะครับก็คือทางสน.ชนะสงครามเนี่ยได้ทำเรื่องประสานมาขออายัดตัวแล้วก็คือจับกุมนะครับจากที่นี่แล้วก็จะนำตัวไปที่ตชด.ภาค 1เพื่อทำการสอบสวนจากนั้นก็จะนำตัว คุณพริศแล้วก็คุณรุ้งเนี่ยนะครับไปฝากขังที่ศาลอาญา ครับ แต่ว่าผมขอตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับก็คือว่าจริงๆแล้วกระบวนการการสอบสวนหรือการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับสามารถทำได้ที่เรือนจำเลยถ้าเกิดว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับเห็นว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีหมายจับอยู่ก็สามารถมาแจ้งข้อกล่าวหาที่นี่ได้พอแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จก็ถือว่าจับกุมตามหมายเสร็จก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาคนเหล่านี้ไปขังอีกรอบนึง นะครับมันมีกระบวนการที่สามารถทำได้อยู่โดยไม่จำเป็นต้องเอาไปขังซ้ำซ้อนครับ
หมายความว่าวันนี้จะได้รับการปล่อยตัวไหมคะถ้ามีการอายัดตัวอย่างนี้แล้วค่ะ
ไม่ได้ครับหมายความว่าศาลท่านสั่งปล่อยตัวก็จริงแต่ตำรวจก็จะเอาตัวไปควบคุมต่อแล้วก็จะไปขอศาลฝากขังอีกรอบหนึ่งที่ศาลอื่นครับ
แต่นี้เฉพาะ2คนคือรุ้งกับเพนกวิน
เท่าที่ทราบมีเพียงแค่2คนอีกท่านหนึ่งคือคุณณัฐชนนยังไม่มีครับ
ทนายมองว่าการอายัดตัวต่ออย่างนี้เป็นลักษณะของการกลั่นแกล้งแกนนำไหมคะ
ผมขอ กลั่นแกล้งไหมอันนี้ผมไม่ฟันธงนะครับแต่ผมคิดว่าจริงๆช่องทางทางกฎหมายเนี่ยสามารถทำได้ก็คือว่ามาแจ้งความดำเนินคดีที่นี่นะครับโดยไม่จำเป็นที่จะต้องมาอายัดต่อการอายัดต่อแบบนี้ก็เกิดการตั้งคำถามว่า แบบนี้นะครับฝ่ายรัฐเองนะครับมีเจตนาหรือมีเป้าประสงค์อย่างไรเพราะว่าถ้าจับ ปล่อยตัวศาลท่านสั่งปล่อยตัวในคดีนี้แล้วนะครับแต่ตำรวจก็มาจับกุมคดีนี้พอปล่อยศาลท่านสั่งปล่อยอีกก็จะมาดำเนินคดีอีกแบบนี้นะครับมันก็สร้างภาระแก่ตัวผู้ต้องหาครับ
คดีที่101นี่คือเพนกวินให้การรับสารภาพไหมคะ
ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินทางกลับเรียบร้อยแล้วครับ
เช่นเดียวกับชนะสงครามหรือเปล่าคะ
สน.ชนะสงครามนี่ยังไม่ทราบว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรบ้างนะครับต้องรอพาตัวไปที่ตชด.ก่อนครับ
อืมค่ะ
มีกี่สนคะที่มารอรับ
เท่าที่ทราบเบื้องต้นตอนนี้มีแค่1 สน.ครับคือสน.ชนะสงครามครับ
เท่ากับว่าวันนี้ก็คือจะได้การปล่อยตัวแค่ณัฐชนน
ครับโอกาสเป็นไปได้เป็นแบบนั้นครับ
จะรู้ผลประมาณกี่โมงคะ
ก็คิดว่าอีกไม่นานนะครับเพราะว่าเอกสารทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วนะครับรอ ศาลท่านออกหมายปล่อยมาก็กลับบ้านครับ
แต่ว่าคือตอนที่ออกจากเรือนจำมาเนี่ยจะ มีโอกาสที่ทั้ง3คนคือออกมาก่อนหรือว่าทั้งรุ้งกับเพนกวินคือตำรวจก็จะขอนำตัวไปเลย
อันนี้ยังไม่ทราบนะครับว่า ไม่รู้ว่าทั้งสองคนคือคุณพริษฐ์เนี่ยนะครับกับคุณรุ้งปนัสยาจะมีโอกาสได้เจอคุณพ่อกับคุณแม่ที่มารอรับตัวหรือเปล่าหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำตัวไปที่ค่ายตชด.เลยอันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อค่ะไม่
ครับ
ทนายได้พบทั้ง3คนไหมคะ
พบแล้วครับในตอนเช้าก็ทุกคนยังกำลังใจดีนะครับยังกำลังใจดีแล้วก็
เป็นยังไงบ้าง
ยังติดตามสถานการณ์นะครับโดยตลอดนะครับโดยขอให้ผมเล่าสถานการณ์ให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วก็ยังฝากบอกคนข้างนอกว่าก็สู้กันต่อไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าทั้ง3คนได้ออกมาเขาก็ยืนยันที่จะออกมาต่อสู้เหมือนเดิมครับ
ประเด็นที่ทนายตั้งข้อสังเกตว่าการอายัดตัวทางที่สามารถที่จะสอบที่นี่ได้เลยเนี่ยตรงนี้เราสามารถนำมาใช้เป็นข้อต่อสู้หรือว่าอะไรที่ไม่ต้องส่งตัวไปที่ตชด.ได้ไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเลือกนะครับในการดำเนินคดีถ้าวันนี้มีการนำตัวไปควบคุมอีกนะครับผมก็ได้ประสานกับทางผู้ต้องหาว่าหลังจากนี้เราจะทำหนังสือไปยื่นนะครับต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าถ้าผู้ต้องหาเนี่ยเหล่านี้มีหมายจับที่ไหนอีกก็ขอให้มาแจ้งความดำเนินคดีได้เลยถ้าเขาถูกขังอยู่จะได้ไม่เป็นภาระกับเขาในการเรียนการศึกษาเพราะว่าการจับเขาศาลสั่งปล่อยแล้วก็จับเขาไปขังอีกเนี่ยมันกระทบต่อการศึกษาของเขาครับ
ใน เรื่องวันนี้ที่คุยกับทั้ง3คนได้แจ้งเรื่องของการประกันหรือว่าขั้นตอนต่างๆนี้ให้เขารับทราบไหมคะ
แจ้งเรียบร้อยแล้วครับแจ้งเรียบร้อยทั้ง3คนก็รับทราบแล้วก็ มีความหวังว่าจะได้กลับไปเรียนแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติครับ
ครับผมขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
มากคร
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ับ
แล้วเดี๋ยวรอเวลาที่
ใช่ครับรอเอกสารจากศาล
เมื่อสักครู่ที่ให้สัมภาษณ์ไปก็คือทนายรอนทนายจากศูนย์ทนายความสิทธิมนุษยชนนะคะคือได้แจ้งข่าวของเรื่องทั้ง3คนทั้งเพนกวินแล้วก็รุ้งแล้วก็ณัฐชนนซึ่งตามคาดการณ์ก็คือ รุ้งกับเพนกวินก็คงอาจจะไม่ได้รับการปล่อยตัวเพราะว่ามีการมาอายัด
ทนายสิทธิมนุษยชนนะคะก็
ตัวจากสน. อื่นๆอีกค่ะ
มาอัปเดตความคืบหน้านะคะในการ
ส่วนขณะนี้เรารอการปล่อยตัวของณัฐชนน
ปล่อยตัว
ซึ่งทนายแจ้งว่าเอกสารกำลังเดินทางมาแล้วก็มีการเพื่อมารอการปล่อยตัวที่หน้าเรือนจำธัญบุรีแห่งนี้นะคะ
ทั้งสามคนซึ่งหลังจากศาลอุทธรณ์ภาค 1 ได้มีคำสั่ง ในการปล่อยตัวใน วันที่ 10 สิงหาคมนะคะจาก
ขณะนี้ 13:35 น.ขอยุติไลฟ์สดของเพจข่าวพลังมดเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะติดตามข่าวกันต่อไปค่ะ
เรือนจำ ตอนนี้